ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต
สวัสดีค่ะสาวๆ Beauty Hunter พอพูดถึงเดือนสิงหาคมแวบแรกที่เรานึกถึงนั่นก็คือวันแม่แห่งชาตินะคะ ซึ่งในวันนี้ของทุกๆปีเราก็จะมีโอกาสได้รำลึกถึงพระคุณของคุณแม่ และทำสิ่งพิเศษพิเศษให้กับท่านนะคะ แต่สาวๆอย่างเราเนี่ยก็ไม่ควรที่จะทำแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ เราควรที่จะตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่อย่างสม่ำเสมอ เราจะได้เป็นสาวที่ทั้งสวยแล้วก็กตัญญูค่ะ
ในเดือนนี้นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับความรักอันบริสุทธิ์ของเทศกาลวันแม่ ทีมงาน Beauty Hunter จึงสร้างสรรค์ธีม Beauty Hunter Beauty Heart ซึ่งตลอดเดือนสิงหาคมนี้ เราได้จัดกิจกรรม Charity Auction หรือการประมูลเพื่อการกุศล เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสแสดงความรักอันบริสุทธิ์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้กับเด็กสาวผู้ด้อยโอกาสค่ะ
ค่ะในกิจกรรมนี้นะคะ เราก็ขอเชิญชวนให้สาวๆ Beauty Hunter บริจาคสิ่งของที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ หรือว่าใช้แล้วยังมีสภาพที่ใหม่อยู่นะคะ ส่งมาเลยค่ะให้ Beauty Hunter และเราจะเป็นตัวกลางในการจัดนำสินค้าเหล่านี้ออกมาประมูลนะคะ ซึ่งสำหรับสาวๆ คนไหนที่อยากร่วมทำบุญแต่ไม่มีสิ่งของก็ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณสามารถที่จะร่วมทำบุญกับเราได้บนหน้า Facebook Page ของเราค่ะ เราขอการันตีนะคะว่าของทุกชิ้นที่นำมาประมูลเนี่ยเป็นของที่เด็ดมากๆเลย แล้วก็รับรองว่าสาวๆ ต้องแย่งกันทำบุญไม่หวาดไม่ไหวอย่างแน่นอนค่ะ มาร่วมสนุกกันนะคะ
ค่ะ ส่วน Beauty Item ของเราในเดือนนี้นะคะ รับรองได้เลยว่าจะต้องเป็นไอเทมที่สาวๆ จะต้องเทความรักให้อย่างแน่นอนค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เราไปเปิดกล่องกันเลยค่ะ สามตัวแรกนะคะ ต้องขอบอกเลยว่าสาวๆ Beauty Hunter เนี่ยได้รับสิทธิพิเศษอีกแล้วค่ะ เพราะว่าแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดจากเกาหลีอย่าง mamonde เขาเปิดโอกาสให้เราได้ลองสกินแคร์ที่ขึ้นชื่อว่าสาวๆ คนไหนที่ได้ลองจะต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ mamonde First Energy Serum ตัวนี้ให้ใช้หลังจากล้างหน้าเลยนะคะ เขาเป็นเซรั่มที่ช่วยให้ผิวบานสะพรั่ง สดใสดังกลีบดอกไม้ ช่วยฟื้นบำรุงผิวพรรณที่หมองคล้ำ หยาบกร้าน ผิวไม่เรียบเนียน ให้ผิวรู้สึกสดใสผลิบาน และมีสุขภาพดีอีกครั้ง ตัวนี้ให้ใช้เป็นขั้นตอนแรกหลังจากล้างหน้าเลยนะคะ อันนี้หมิวได้ลองใช้เองแล้ว ความรู้สึกแรกหลังจากที่ลองใช้แบบว่าหน้านุ่มมากๆเลยค่ะ ตัวที่สอง mamonde Extra Moisture Skin Softener โทนเนอร์ตัวนี้มีส่วนผสมหลักเป็นน้ำในดอกไม้ พร้อมทั้งเทคโนโลยี Fleur Hydra Complex มอบความชุ่มชื้นและอิ่มเอิบทันทีหลังจากการใช้ เหมาะอย่างยิ่งที่จะใช้หลังจาก First Energy Serum ค่ะ ตัวสุดท้ายจากแบรนด์ mamonde นะคะ mamonde Extra Moisture Emulsion ขั้นตอนที่ สาม หลังจาก First Energy Serum และ Softener ควรใช้ Emulsion เนื้อละเอียดอย่างตัวนี้ เพราะจะช่วยป้องกันการระเหยของความชุ่มชื้นในผิว และยังปรับสมดุลน้ำ น้ำมัน เพื่อให้พร้อมในการลง Moisturizer ในขั้นตอนถัดไปค่ะ ก่อนจะไปแบรนด์ต่อไปนะคะ อยากให้สาวๆทุกคนเนี่ยรอติดตามชมวิดีโอของ mamonde ซึ่งเขาจะมาทำเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนสาวของหนุ่มปอคทากรสุดฮอตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ รับรองเลยนะคะว่าโรแมนติกสุดๆค่ะ มาถึงตัวที่ สี่ ค่ะ Signatura Effortless Sunscreen ห้าสิบ ตัวนี้นะคะเป็นครีมกันแดดที่ไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้า และยังช่วยให้สีผิวของคุณเรียบเนียนสม่ำเสมอ ปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดและรังสี ยู วี แถมยังใช้เป็นครีมรองพื้นให้ผิวเนียนเรียบและลดรอยแดงได้อีกด้วยนะคะ ตัวที่ ห้า หาน Cymbopogon Body Wash ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวสูตรอ่อนโยน มีส่วนประกอบจากพืชธรรมชาติหลากชนิด ช่วยในการให้ความชุ่มชื่น กระชับผิว และยังช่วยสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน เพื่อให้ผิวสวยดูอ่อนกว่าวัย หอมมากๆด้วยค่ะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับคุณแม่ของพวกเรา เพราะว่าให้อารมณ์เหมือนพาคุณแม่ไปเข้าร้านสปาค่ะ ต่อไปเป็นตัวที่ หก ค่ะ สาวๆ คนไหนที่ไม่ชอบใช้โรลออน เพราะรู้สึกเหนียวเหนอะหนะ ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ Rexona Women Shower Clean Spray ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่แห้ง สดชื่น มั่นใจได้ตลอดทั้งวัน หมิวฉีดแล้ว พอขยับทีขอบอกเลยว่าหอมกระจายไปทั่วเลยค่ะ
มาดูตัวที่ เจ็ด กันค่ะ เป็น บี บี ครีมอีกหนึ่งตัวที่ทีมงานเราชื่นชอบกันมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมากกว่า บี บี ครีมค่ะ กับนี่เลยค่ะ ladykint Confidence Nude Face บี บี Cream เพราะนอกจากจะให้ความกระจ่างใสแล้ว ยังสามารถปกป้องแสงแดด และมี Whitening ที่ช่วยผิวขาวและลดริ้วรอยได้อีกค่ะ ตัวที่ แปด papulex Soap Free Cleansing Gel ตัวนี้เขาช่วยทำความสะอาดผิว อย่างอ่อนโยน พร้อมให้ความชุ่มชื่น ปกป้องผิวจากปัญหาสิว คนไม่มีสิวก็ใช้ได้นะคะ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ต่อไปเป็นตัวที่ เก้า ตัวนี้จะมีเพียง หนึ่งร้อย ท่านผู้โชคดีที่เราสุ่มเลือกจากสมาชิกทั้งหมดที่จะได้รับสินค้านี้นะคะ ตัวนี้เข้ามาแบบไซส์จริง นั่นก็คือ Sexy Me Perfume Body Cream ตัวนี้เป็นโลชั่นที่มีกลิ่นหอมที่ได้แรงบันดาลใจจากสาวเซ็กซี่ คุณอ้ำพัชราภา หอมแบบเย้ายวนแน่นอนค่ะ ต่อไปเป็นตัวที่ สิบ Moroccan Oil Hair Treatment Free Voucher Service จาก sensui Salon บริการ Moroccan Oil Treatment เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสาวๆ ที่ต้องการบำรุงเส้นผมที่แห้งเสียจากการทำสี ดัด หรือยืดให้มีสุขภาพดีอีกครั้ง สาวๆ อาจจะพาคุณแม่ไปรับบริการนี้ก็ได้นะคะ รับรองผมคุณแม่จะเงางามสุดๆ ค่ะ มาถึงชิ้นสุดท้ายของกล่องนี้นะคะ เป็น Discount Voucher จาก Angelista มูลค่า สองร้อย บาท บัตรส่วนลดซื้อเครื่องประดับราคาตั้งแต่ ห้าร้อย บาท ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แองเจิลนิสต้า ดอท คอม วิธีการใช้คูปองอันนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ แค่กรอก promotional code ตรงนี้นะคะ ลงไปตอนเราสั่งซื้อ แค่นี้ระบบก็จะลดราคาสินค้าให้เราอัตโนมัติค่ะ แต่ยังไม่หมดค่ะ สำหรับสมาชิกเก่าที่สมัครแพ็กเกจประเภท หก เดือนในเดือนสิงหาคม คุณยังได้อีก สอง ตัวที่เป็นขนาดจริงมูลค่ารวมถึง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะคะ นั่นก็คือ Pure Beauty White and Bright Day Lotion เอส พี เอฟ ยี่สิบ และ Pure Beauty White and Bright Serum สอง ชิ้นนี้เขาเน้นเรื่องความขาวกระจ่างใส และจัดการทุกปัญหาของความหมองคล้ำบนใบหน้าค่ะ โดยที่ตัว Day นะคะยังสามารถจะป้องกันแดดได้ ส่วนตัวเซรั่มเขาก็เข้มข้นกันแบบสุดๆ ถ้าใครคิดว่าใช้ไม่ทันจะให้เป็นของขวัญคุณแม่สักตัวก็ไม่ว่ากันนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะ เราขอให้สาวๆ Beauty Hunter มีความสุขในเดือนแห่งวันแม่ แล้วก็รักคุณแม่กันให้มากๆนะคะ ส่วนวิดีโอของ Beauty Hunter ของเราจะไปทำกิจกรรมดีๆกับเด็กสาวผู้ด้อยโอกาส โดยที่เราจะไปทำบุญค่ะ แต่กิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ